ประเทศไทยกำลังเข้าสู่ยุคใหม่ของการเดินทางด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำที่ไม่เคยมีมาก่อน กับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ Silver Sky Trien 2026 ขบวนรถไฟลอยฟ้ารุ่นใหม่ที่ถูกขนานนามว่าเป็นการปฏิวัติระบบคมนาคมของชาติ ไม่ใช่แค่ยานพาหนะธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยกับวิสัยทัศน์ของประเทศที่มุ่งสู่ความยั่งยืน ความเร็วและความปลอดภัยอย่างเต็มรูปแบบ Silver Sky Trien ใช้เทคโนโลยีการลอยตัวด้วยสนามแม่เหล็กกำลังสูง หรือที่เรียกว่า Maglev Generation ล่าสุดทำให้สามารถลอยตัวเหนือรางได้อย่างมั่นคงโดยไม่มีการเสียดสีจากล้อ ทำให้การเคลื่อนที่เป็นไปอย่างนุ่มนวล เงียบสนิทและสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 480 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเร็วกว่าเครื่องบินโดยสารในบางระยะทางเสียอีก การเดินทางจากกรุงเทพมหานครไปเชียงใหม่ที่เคยใช้เวลา 8 ชั่วโมงสามารถลดเหลือเพียง 90 นาทีสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตผู้คนที่ต้องเดินทางข้ามจังหวัด รวมถึงการขนส่งสินค้าที่จะรวดเร็วและแม่นยำมากยิ่งขึ้น จุดเด่นของรถไฟลอยฟ้ารุ่นนี้ไม่ได้มีแค่ความเร็ว แต่ยังรวมถึงการออกแบบที่ล้ำอนาคตทั้งภายนอกและภายใน ตัวขบวนสร้างจากวัสดุนาโนคอมโพสิตผสมคาร์บอนซึ่งมีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงสูง รองรับแรงอัดและการสั่นสะเทือนได้อย่างดีเยี่ยม พร้อมทั้งมีระบบควบคุมอุณหภูมิอัจฉริยะที่สามารถปรับสภาพภายในตามสภาพอากาศภายนอกอัตโนมัติ ภายในขบวนแบ่งเป็น 3 ระดับที่นั่งคือชั้นธรรมดาแบบ Economy Comfort ที่ออกแบบให้กว้างขวางกว่ารถไฟทั่วไปมาก มีจอส่วนตัวแบบ AR และสามารถสั่งอาหารเครื่องดื่มหรือดูหนังแบบโต้ตอบได้ผ่านระบบ Interactive ส่วน Business Vision ให้ประสบการณ์คล้ายห้องประชุมลอยฟ้า พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่และระบบเสียงรอบทิศทาง และสุดท้ายคือ Skylux Suite ห้องโดยสารส่วนตัวที่หรูหราเทียบเท่ากับห้องพักโรงแรมระดับ 5 ดาวมีเตียงปรับอุณหภูมิวิวกระจกใสรอบด้านระบบกลิ่นหอมบำบัดและบริการผู้ช่วยส่วนตัว นอกจากความสะดวกสบายแล้ว Silver Sky Trien ยังให้ความสำคัญสูงสุดกับเรื่องความปลอดภัย ระบบทั้งหมดในขบวนถูกควบคุมด้วย AI อัจฉริยะที่สามารถวิเคราะห์สภาพแวดล้อมแบบเรียลไทม์ คาดการณ์สถานการณ์ล่วงหน้าและสั่งการเปลี่ยนเส้นทางหรือหยุดขบวนแบบฉุกเฉินโดยไม่ต้องพึ่งมนุษย์ นอกจากนี้ยังมีระบบระบายอากาศแรงดันต่ำที่ทำงานร่วมกับฟิลเตอร์นาโนซิลเวอร์ที่ช่วยฆ่าเชื้อไวรัสและแบคทีเรียได้ถึง 99.99% เพื่อสุขภาพของผู้โดยสารทุกคน และยังมีระบบสแกนใบหน้าก่อนขึ้นขบวนเพื่อเพิ่มความปลอดภัยและป้องกันการก่อวินาศกรรมในระดับสูงสุด พลังงานที่ใช้ขับเคลื่อนขบวนรถไฟลอยฟ้านี้มาจากระบบไฮโดรเจนฟิวชันซึ่งถือเป็นพลังงานสะอาดแบบไร้คาร์บอนโดยสมบูรณ์ การใช้พลังงานรูปแบบใหม่นี้จะช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างมหาศาลเมื่อเปรียบเทียบกับระบบขนส่งเดิมๆที่ใช้น้ำมันหรือไฟฟ้าจากถ่านหิน การที่ประเทศไทยสามารถพัฒนาและใช้เทคโนโลยีฟิวชันได้ด้วยตนเองถือเป็นความสำเร็จทางด้านวิทยาศาสตร์ระดับชาติ โครงการ Silver Sky Trien 2026 เป็นความร่วมมือระหว่างภาครัฐกระทรวงคมนาคมสถาบันวิจัยพลังงานและบริษัทเอกชนไทยที่ร่วมกันพัฒนามาตลอดระยะเวลากว่า 7 ปีด้วยงบลงทุนกว่า 3 แสนล้านบาท โดยมีแผนเชื่อมต่อเส้นทางจากกรุงเทพมหานคร ไปยังเมืองสำคัญเช่นเชียงใหม่ภูเก็ตขอนแก่นและระยองภายในปี 2030 ซึ่งจะทำให้การเดินทางข้ามภูมิภาคกลายเป็นเรื่องง่าย สะดวกและปลอดภัยกว่าที่เคยเป็นมา กระแสตอบรับจากประชาชนหลังจากเปิดตัวต้นแบบที่สถานีกลางบางซื่อเป็นไปอย่างล้นหลาม ผู้คนหลายพันคนต่างให้ความสนใจและประทับใจในความล้ำหน้าของเทคโนโลยีจากฝีมือคนไทยที่ไม่แพ้ประเทศใดในโลก Silver Sky Trien ไม่ได้เป็นแค่รถไฟแต่เป็นความหวังของชาติที่แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยสามารถก้าวไปข้างหน้าในเวทีโลกด้วยนวัตกรรมที่ยั่งยืนและล้ำหน้าได้จริง